ปัญหาปวดหัวหลังน้ำท่วม นั่นก็คือการจัดการกับบ้านและทรัพย์สินให้กลับเข้าสู่สภาพปกติให้เร็วที่สุด ความชื้นมหาศาลที่เป็นปัญหาสำคัญที่ต้องเร่งกำจัด เพื่อป้องกันการเกิดแหล่งเพาะพันธุ์ของเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และเชื้อโรค ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดกลิ่นเหม็น กลิ่นอับชื้นที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าคราบฝังแน่นจากเชื้อรา ซึ่งนอกจากจะสร้างความเสียหายต่ออาคารและทรัพย์สินยังไม่รู้จักจบสิ้นแล้ว ก็ยังเป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วย Seko บรรจุในบรรจุภัณฑ์ชนิดพิเศษที่มีรูพรุนจำนวนมาก ยอมให้อากาศผ่านเข้าออกได้ แต่ไม่ยอมให้โมเลกุลของน้ำหรือว่าแม้แต่ละอองของผลิตภัณฑ์ผ่านออกมา จึงไม่ทำให้เกิดการรั่วซึมและการฟุ้งกระจาย ใช้งานก็ง่าย สะดวก ปลอดภัยต่อผู้ใช้สิ่งของ หลังจากล้างทำความสะอาดกำจัดคราบฝังแน่น คราบสกปรกต่างๆออกจนหมดแล้ว เช็ดบริเวณต่างๆให้แห้งสนิท ทิ้งให้ห้องแห้งดีสักพัก จัดวางข้าวของเข้าที่ แล้วก็วางหรือว่าแขวน Seko ไว้ใกล้กับบริเวณที่ต้องการควบคุมความชื้นให้ทั่วบริเวณ แล้วปิดประตู เพียงเท่านี้น้อง Seko ก็จะทำหน้าที่คอยดูดซับความชื้นส่วนเกินที่ถูกคายออกมาเก็บไว้ในถุง โดยจะแปรสภาพเป็นเจลในเวลาอันรวดเร็ว ความชื้นในอากาศจะถูกควบคุมให้อยู่ในระดับต่ำกว่า 55% ซึ่งเป็นสภาวะสบายสำหรับมนุษย์และสัตว์เลี้ยง แต่สำหรับเจ้าเชื้อราและเชื้อโรคต่างๆ ที่ต้องการความชื้นสูงถึง 70-80% ก็จะค่อยๆตายแล้วก็หมดไปในที่สุด Seko สามารถใช้ในตู้หรือเฟอร์นิเจอร์ที่ปิดมิดชิดได้ โดยไม่ต้องขนของออก เพียงแค่ทำความสะอาดให้เรียบร้อย เช็ดให้แห้งสนิท แล้วก็ปล่อยให้แห้งสักพัก จากนั้นวางหรือแขวน Seko ไว้ในตู้ หากมีลิ้นชักก็ให้ใส่เข้าไปในลิ้นชักด้วย ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เพียงเท่านี้ Seko ก็จะช่วยดูดเอาความชื้นที่ถูกคายออกมาจากตู้เสื้อผ้ามาเก็บไว้ที่ตัวเอง ทำให้ตู้เสื้อผ้าไม่เกิดเชื้อรา ทำให้ไม่เกิดกลิ่นเหม็นอับอีกต่อไป หรือแม้แต่การใช้กำจัดความชื้นภายในรถ แน่นอนว่ารถเปียกชื้น เมื่อเปิดประตูรถเข้าไปจะได้กลิ่นอับ หากไม่รีบแก้ไข กลิ่นอับก็ไม่หาย ดังนั้นเมื่อเราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำ Seko ไปวางไว้ใกล้กับบริเวณที่มีความชื้นสูง เช่น เบาะรถหรือว่าพรม จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยคนเก่งที่จะควบคุมความชื้นในรถคุณ เพื่อจะไม่ยอมให้เชื้อราหรือว่าเชื้อโรคใดๆเติบโต เพียงเท่านี้รถคุณก็จะไม่เหม็น และไม่ต้องพึ่งน้ำหอมสารเคมีเพื่อช่วยกลบกลิ่นอีกต่อไป ในสภาวะปกติ Seko สามารถดูดซับความชื้นได้นานเป็นระยะเวลากว่า 60 วัน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการใช้งาน เมื่อ Seko อิ่มตัวให้เปลี่ยนซองใหม่ แล้วนำ Seko ที่อิ่มตัวแล้วไปทิ้งลงในถังขยะ รวมกับขยะทั่วไปได้โดยไม่ต้องแยก ดังนั้น Seko จึงเป็นผู้ช่วยที่ดี และสามารถแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับความชื้นได้อย่างรวดเร็ว จึงประหยัดและก็คุ้มค่า ถึงเวลาเรียกใช้บริการผู้ช่วยคนเก่ง Seko ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อ 081-681-1144 083-943-0123 02-175-2311 บริษัทโซเดแพคไทยแลนด์จำกัด www.sodepacthai.com